สวัสดีวันที่ 8 สิงหาคม 2565 กับบรรยากาศอากาศฝนตกในภาคอีสาน เข้าสู่ห้วงเทศกาลเข้าพรรษาสำหรับในวงการหมอลำก็ปิดฤดูกาลกันไป ช่วงนี้ถ้ามีงานก็เป็นมินิคอนเสิร์ตสำหรับคลิปนี้สิพามาเบิ่ง คู่ฮักคู่แห้งแห่งปีบอยศิริชัยและแอนอรดีเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมาแสดงอยู่ที่อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีเอิ้นว่ากระแสแห้งบ่หยุดโชว์งานยาวเหยียด สำหรับแอนอรดีและบอยศิริชัยที่เห็นออกงานคู่กันอยู่ก็เห็นกันเรื่อยๆหลังจากเปิดโตการเป็นคู่ฮัก กันระหว่างแอนอรดีและบอยศิริชัยก็ยิ่งเฮ็ดให้คิวงานของทั้งคู่ เข้ามากัน บ่ขาดสายสำหรับบรรยากาศของค่ำคืนที่ผ่านมากะ แฟนๆทางอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี ให้การต้อนรับ แน่นเวที กับการแสดงโชว์ศิลปะและการโชว์คู่ฮัก บ่สร้างความผิดหวังให้กับ FC และแม่ๆที่คอยติดตามให้กำลังใจบอยศิริชัยและแอนอรดีบรรยากาศเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ
พระเอกหมอลำใจเกินร้อย บอยศิริชัย
กุมภวาปีเสียงดังๆ สวัสดีครับ บอยศิริชัยครับผม ใต้ต้นตะแบงพระถังโป่งแรงดังวอนวอน แล้ววันนี้ใครมาเที่ยวกับแฟนบ้างครับ ไม่มีเลย
หาบ่ได้
แสดงว่าวันนี้ มีผมคนเดียวที่มาร้องเพลงกับแฟน
อ่าฮะ มีพี่บอยคนเดียวเลยไปใส่มาใส่เอาแฟนติดหอยซอยตาม ติดสอยหอยตามไปน้ำตลอดเลย
เอาไว้กันตัว
เอาไว้กัน เอาไว้กันเจ้าของหลอยติ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับแอนอรดี เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เสียงปรบมือดังๆต้อนรับสาวน้อยมหัศจรรย์จากเมืองหมอแคน แอนอรดี
สวัสดีค่ะ ใต้ต้นสะแบงคิดฮอดยามแลงยังอ่อนซอนคุณพี่น้องสุขุสุคนทุกๆกำลังแรงใจนะคะขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ
เยอะ
กลับบ้านจังได้ฮาละคนเพิ่นมาปูสาตั้งแต่บ่ายสองบุญ
เออ
เอา
เจ้าแต่งหน้า2
มา
ชั่วโมงมาลองเพลงเดียวนี่ติ
มาลองเพลงเดียวได้มืออื่นอยู่กรุงเทพผู้ได้นี่ ไปอีกแล้วได้นี่
เมื่อวานอยู่ที่สมุทรปราการนะครับบางพลี
เมื่อวานอยู่สมุทรปราการ
ครับ
ค่ะ
พรุ่งนี้ไปกรุงเทพอีก
โอ้ย อย่าว่าหอมแก้มทองอ้าย พ่อข่อยสิว่า
เออ ยืนคุ้มคักป่านนี้
อุ้ยหอมไม่ได้นะคะ เอาสิได้บ่บลูทูธได้บ่
เจ้าคือสิมาเอาไหลก็โมแท้
บ่แมนอันนี้ก็จะแมนเฝ้าหัวตะลองเพลงเดี๋ยวจะมาหอมแก้มอีหยังเนาะ ขอบคุณค่ะ300จับมือเอาละไอ้ อย่าดึงเด้ อย่าดึงเด้ขอลงไปอีหลีเด้
เอาบ่เบิ่งเอากัน
พี่
เจ้าจะมาเล่นกับของข่อยเด้อข่อยเลี้ยงไว้ถักกัดคักๆเนี่ย
มาเลี้ยง
พี่ชมหนูใช่ไหมนี่
เอาก็พี่ชมหนูเป็นคนที่ต่อสู้กับทุกๆอย่างไง
ชม
นี่
คือจังวาข่อยอยู่เนี่ย <laughs> เป็นจังไหน
อย่าคิดมากสิ
พี่น้องหลาย
ขอเสียงพี่น้องคนอุดรเนี่ยจ้า ขอนแก่นมีบ่ขอนแก่น
วัดจอมศรีกับมีแอนอรดีคือกัน
เอา
อ่า ปา
บอกจังสิสิบ่ได้เปลี่ยนนามสกุลสติ
สิเปลี่ยนมาอย่างไหนครับ
แอนอรดีใจเกินร้อย
อรดีค่อยเว้าค่อยจาเด้อมื้อนี้ยาหลายหลายเด้นี่หน้าเวที
แน่ เอาพี่น้องนะครับชาวกลุ่มภาวะปี วันนี้นะครับมีโซสุดพิเศษนะครับจาก พระเอกหมอลำใจเกินร้อยครับ บอยศิริชัยฮะ มาพร้อม แฟนของเพื่อนน่ะละ
เมื่อนี้
จากไหนครับ
นางเอกน้อยแอนอรดีเพชรล่ำซิ่งค่ะ
ผู้ใดตั้งให้ก็ซื้อนี่
ตั้งเองมากนี่
อรดีน้อยเพชรลำซิง
<laughs> โอ้ยบ่หน่อยเด้
เดิน
บ่หน่อยเด้
โอ้ อรดีไง
<laughs> เออเป็นตาญาติเนาะ น้อยนะละน้อยมันจะค่อยหนาละ
ชมศิลปะวัฒนธรรมอีสานครับ
เมื่อนี้หมอลำไฟไส้
เสื้อหยังเสื้อหยังจ้ะ
ครับผม
สิริชัยหน่อยลิ้นรั่ว
โอ้ยแต่ละคนนะ ศิริชัยน้อยลิ้นลั่วครับ พบพ่อกับนางเอกสาว
อรดีฮิโนใหญ่ หมอลำดังเมืองอุดรธานี
เอาพี่น้องมาดิ
สำนักงานแม่พัชรีแก้วเสด็จ
โอ้ดูเป็น FC แล้ว
ว่าเจ้ายังจืดแล้วไหนยีเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สิบได้ล้ำ สิบได้ล้ำสิ่งสุฟังอีหลีแต่มาเฮ้ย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  ชู ฮู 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 ฮู
โอ้ยเดี๋ยว
ไม่ยังอ่ะ
ขอโทษเถอะครับขอโทษอาจารย์นักดนตรีหลายๆครับ
เกิดยังเกิด
อีหยังค่ะ
อันเป็นจังเป็นนี่หมอลำทั้งอุดรเขาเจ้าฟ้อน เยินปันนี่สิ
จ้า
หมอลำซิ่ง ในยุค 2022 ไหม
ป้าตัว มันต้องซาซาน้ำเนิบจังสิตี
อันนี้สมัยใหม่แล้ว2022มันบ่มีดอกสิมันเดาซาปันนี่มัน
เอา
นั่นแล้วนั่นทั่ว
ขั้นอยากเดาแล้วก็ไปบอกมือกองคุณแม่ค่ะ เกี่ยวอีหยังกับหมอลำฝ่ายยิ่งแบบที่นี่
อาจารย์มือกอง จันเขาก็นี่
เฮ้ยเฮ้ย
ให้หมอลำไฟยิ่งแล้ว แอวเร็วก็ดีเพิ่งกันนะ
โอ้ตาย
หมอลำไฟยิ่งภาษา
เฮ้ยเฮ้ย
เอาว่ากันไหม เจ้าเขาเจ้าเขา เฮ้ยเฮ้ย หมุนไปหนึ่งรอบชิดชิดเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่หยังเยก
หนูรู้สึกว่ามันมีพลังงานอะไรบางอย่าง
เฮ้ย บ่แม่นพลังงานอีหยังบางอย่างดอก
อะไรชน
เราขี่รถไก่บ้านชี้แจมาแล้วเอาบังข้าวหลามมาน้ำต้น
โอ้ยมันขายบ่เหมือนข่อยโบกยุ่งสิข่อยก็ขายบ่ได้
บังน้อยๆมีเปียงบ่เอามา
มาโบกคือแต่ มาทางนี้มีแต่ไก่ย่างเขาสวนกวางนะนี่
แม่นอีหลีวะไอ้
เขาต้นกวางจังไดกลุ่มเพราะว่าแหม่เพิ่นขายข้าวหลามแหม่
เอาเดี๋ยว ข้อยก็บ่เคยซื้อกินได้เดียวเนาะ
บ่ ให้ถามนะ
อะไรจ้า
ข้าวหลามบังนี่เพิ่นปอกไป คันบ่ทันได้ปอกมันก็สิแข็งแข็งแกนแกนแน่เนาะ
อันนี้โมเมนต์ข้าวหลามข้าวกำโมเมนต์ข้าวหลามข้าวเหนียว
ข้าวหลามยังครับ
เอาน้ำยังจ้า
ข้าวหลามหนัง กินแล้วต้องกินน้ำตามคันบ่กินน้ำลงไปนี่มันสิแคน
ข้าวหลามหนัง โอ้ยข้าวหลามบังนี่เป็นตาย่านนั่น
โอ้
เฮิบเฮิบเฮิบ
แหละเนาะ
ป้อนก็คือป้อนแม่ ป้อนกระส่วนป้อนเด้อ
เอาไว้สกินเมื่อนะข้าวหลามจะเอาเป้าออกมาโชว์
เฮิบเฮิบ โอ้ยเดนางขอหอมแก้มสองแรงสองสิพอได้เฮิบ
เอา
โอ้ย
ได้บ่ เพิ่นค่าเป่าแซกหลาย
ก็เป็นบรรยากาศค่ำคืนที่ผ่านมาของแอนอรดีและบอยศิริชัยที่อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีก็ยังมีคิวงานกันยาวเหยียดสำหรับงานคู่ของแอนอรดีและบอยศิริชัย สี มีโปรแกรม on tour ท่องเที่ยวของคู่ฮักคู่นี้ช่วงวันที่ 14 สิงหาคม ถึงวันที่ 17 สิงหาคม 2565 ขนาดไปเที่ยวกันระหว่างสองคนซื่อๆก็ยังมีคนเข้าไปติดตามตอนนี้ก็อยู่ที่ 7,000 กว่าคนแล้ว ก็ให้กำลังใจกันต่อไปไผมีความคิดเห็นเป็นจังไดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ